คุณยังจำเกมโชว์ระดับตำนานแบบนี้ได้อยู่หรือไม่
を秘めたゲームなので。
ที่สนุกสุดโหด สุดมัน สุดฮา
子供のようにはしゃいでいたのが。
และการกลับมาในครั้งนี้ด้วยลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากประเทศญี่ปุ่น บนพื้นที่ถ่ายทำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ในประเทศไทย Takeshi's Castle Thailand โหด มัน ฮา ประเทศไทย มาร่วมพิชิต หนึ่งล้านบาท เพื่อถล่มปราสาททาเคชิไปกับเรา สมัครเข้าแข่งขัน และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ และนี่คือ Takeshi's Castle Thailand โหด มัน ฮา ประเทศไทย กรกฎาคมนี้ช่องเจ็ดสี